ว้าวเท่จัดจัดนะฮะเท่จัดจัด สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมชาววันแมนเดอะสตองเก็ตนะจ๊ะเป็นยังไงฮะในที่สุดเราก็รู้กันแล้วนะครับว่า ฮีโร่ตัวต่อไปที่จะเข้ามาในเดือนหน้านั่นก็คือ G-Not ร่าง SSR นี่เองชัวร์แล้วนะฮะนี่ไงเป็นไงสะสมภาพนี่ไงเป็นไง G-Not นะฮะ นะฮะตอนแรกที่เขากลัวกันว่าจะมาเป็นยุงนะฮะและเดี๋ยวมันจะผิดกับที่เราวางแผนกันไว้ก็สรุปก็คือ G-Not ร่าง SSR อันที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะชัวร์แล้วนะจ๊ะ นะครับผมสวัสดีนะฮะเพื่อนๆวันนี้เราจะมา ไปรีวิวคอเกียโรเกียโรกันสักหน่อยนะแล้วก็แถมด้วยคอบาคุซันไปด้วยเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยละกันนะฮะตอนนี้นี่ นะคอเกโรเกโรของเรานะฮะของผมนะก็ไปถึงเลเวล4เรียบร้อยเปิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะว่า คือพลังเล่กล2นะครับผมนะคอกบฏของเรานะฮะเอฟเฟกต์ขั้นสูงของคออันนี้ก็คือ damage ulti ของเราเนี่ยของทีมเพิ่มขึ้น 30% 2 รอบ นะแล้วก็ค่า HP ต่ำกว่า 50% หลังจากการโจมตีจะฟื้นฟูค่า HP ได้ 40% นะงั้นเดี๋ยวเราไป test กันเดี๋ยวเราลองไป test กันนะตัวคอของเกียโรเลเวล4อันนี้นะครับผมกับอีกอันหนึ่งที่เราจะไป test กันเลยทีเดียวแล้วกันนะฮะทีเดียวไปเลยในคลิปเดียวไปเลยนั่นก็คือคอพลังทารุณ นี่เปิบเข้าไปนี่คอพลังทารุณ <laughs> ลิ้นพันกันนะฮะคอพลังทารุณเลเวล10นะในรอบแรกความรวดเร็วของทั้งทีมตัวเองเพิ่มขึ้น 20% นะมอบ damage ulti 20% ให้กับตัวละครฝ่ายตัวเองก็ damage จะเพิ่มให้น้อยกว่าเกโรนะแต่ว่าได้ความเร็ว 20% ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะไป test กันเดี๋ยวเราไป test กันเราจะ test จากคออะไรก่อนดีนะเดี๋ยวดูก่อนซิดูก่อนซิเดี๋ยวผม test ด้วยคอบาคุซันให้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ตามมาด้วยเกโรกันเลยโอเคนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เอาละฮะนี่ก็จะเป็นทีมนะฮะของ ที่เราจะใช้มาทดสอบในคอของบาคุซันเลเวล10นะครับผมนะก็จะจัดประมาณนี้ไปก่อนนะครับวันนี้เรามาทดสอบดูเฉยๆนะฮะเรายังไม่ได้ boost damage กันเต็มที่นะฮะเรามาดูกันอีกทีว่าคอเลเวล10ของบาคุซันนะรอบแรกนะครับผมใน turn แรกจะเพิ่มความเร็วของทั้งทีม 20% แล้วก็จะมอบพลัง damage เพิ่มให้อีก 20% นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูเลยละกันนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบด้วย core ของบากุซันเลเวล10นะครับผมturn แรกเราก็จะให้เมนทัลไนของเรานะครับ เปิดด้วย ulti ยิงขีปนาวุธไปให้ติดกระดูกหักนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกับทีมเรา นะครับผมนี่ติดกระดูกหักไป 2 ตัวนะ แล้วก็ตามด้วยจักรพรรดิเด็กนะครับผม ulti เหมือนกันให้ติดบทขยี้แล้วก็เพิ่มกระหน่ำให้กับกาโร่ของเรานะกาโร่ของเราจะเป็นตัวทำ damage นะ แล้วก็ตามด้วยอะตอมิกของเราอะตอมิกของเราเพื่อเพิ่มบทขยี้เข้าไปอีกตอนนี้ได้บทขยี้มา 3 ตัวนะจากเด็กนะ ป้าบเข้าไปมีอีกไหมไม่มีนะยังเท่าเดิมอยู่นะแล้วก็ตามด้วยกาโร่ของเรานะฮะโจมตี ulti ไปเรามาดู damage กัน ของ core เลเวล10ของบาคุซันนะครับ ป้าบเข้าไปจัดไปที่26 ล้านนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ของบาคุซันเลเวล10เพราะมันจะเพิ่มความเร็วไงจากตอนแรกที่ทางทีมของฝั่งนู้นเขาเร็วกว่าเรานะแต่ว่าของเราเนี่ยเพิ่ม 20% ของความเร็ว มันเลยทำให้ตัวละครของเราได้ออกก่อนเกือบหมดเลยนะ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราจัดการให้มันจบๆไปปรึบเข้าไป หรือว่าเราจะจบเอง นั่นนะสิ สะบั้นแค้นมาแล้วแล้วเดี๋ยวกาโร่ของเขาเข้ามาหวดแล้วด้วยสิกาโร่เราจะรอดไหม กาโร่เราจะรอดไหมเนี่ย มาเรามาดูกันกาโร่เราจะรอดไหม ใส่เข้าไปปาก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  แอบ นอนหรือยังเว้ยเฮ้ยปืบเข้าไปโอ้ชนะนะครับ นี่ก็เป็น core เลเวล10นะครับของบากุซันนะ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมา test นะฮะคอเกโรเกโรกันนะครับผมตอนนี้นะฮะเราจะมา test กันในโบลอสกิลกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมดังนั้นรอบแรกเนี่ยเราจะจัดทีมแบบนี้นะเราจัดทีมแบบนี้ทั้ง2รอบแต่ว่าเราจะเปลี่ยน core นะครับผมรอบแรกเราจะใช้ core หลักของ เกโรกิโลก่อนนะฮะ core เลเวล1เลเวล2อะไรนี่แหละใช่ไหมนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วมาเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนมันจะแรงกว่าอัน2มันจะแรงกว่าจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ไป มันนวลก่อนแตงมันนวลแตงมันนวลโอเคนะครับผมเริ่มมาเราก็เหมือนเดิมนะฮะทำให้ติดบทขยี้แล้วก็เพิ่มกระหน่ำให้กับโบรอสเพิ่มขึ้นนะ ไปปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตามด้วยกาโร่นะทำให้ติดกระดูกหักสีทอง ไปปึ๊บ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  นะฮะแล้วก็ อันนี้ยิงธรรมดาไป ตึบ ปาบเข้าไปนะครับผมมาทีนี้เรามาดูว่า damage ตอนนี้ของเราเท่าไหร่นะฮะ ไปทำการเตะราชันปากเข้าไปนะฮะ อันนี้อยู่ที่97ล้านนะครับผมแล้วก็อันนี้เพิ่มกระดูกหักเข้าไป นะแล้วก็อันนี้ยิงธรรมดาไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบ2โดยที่ไม่มีเกริวอยู่ข้างหลังนะของคอเกโลเกโลธรรมดาอันนี้อันแรกนะ โอเคนะครับถึง turn ที่2เหมือนเดิมนะฮะ โจมตี ให้ติดกระหน่ำนะให้โบลอสเราติดกระหน่ำนะครับผม กระบอกขยี้ด้วยนะแล้วก็ให้กาโร่เรา เคลียร์ลูกน้องข้างหลังแล้วก็ให้ติดกระดูกหักสีทองนะครับ เรียบร้อยนะเราเคลียร์ข้างหลังไปแล้วมาแล้วก็อันนี้ยิงธรรมดาไป ตึบหน้ากาโร่เราก็ฟาดอีกทีมาทีนี้เรามาดูพลังโจมตีของโบรอสแบบเดี่ยวๆนะกันนะครับผมอ่ะไปลูกเตะราชัน ปาบเข้าไปนะฮะ อยู่ที่67ล้านนะอันนี้คือแบบธรรมดานะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันแบบคอแบบที่2กันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ซีเรื่องไอ้นี่นะเรื่องค่าพลังรวมนะอันนี้เรามาเปรียบเทียบกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมข้ามเลยแล้วกันนะฮะป้าย เอานะฮะรอบที่2เดี๋ยวเรามาทดสอบด้วยคอเกโร เลเวล4กันนะไอ้รูปดวงตานี่เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบพลังกันว่าจะได้เท่าไหร่มากขึ้นแค่ไหนโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย นะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมนะฮะจักรพรรดิเด็กโจมตีเอาตีไปเพื่อให้ติดบทขยี้แล้วก็เพิ่มกระหน่ำนะครับผม เรียบร้อยนะติดบทขยี้ไปแล้วแล้วก็ตามด้วยกาโร่ของเราโจมตี ให้ติดกระดูกหักสีทองนะครับผม ไปป้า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 เข้าไป มา แล้วก็ตามด้วยกิโลกิโลธรรมดาไปนะฮะ สึบ มา รอบที่แล้วเราทำการโจมตีไปได้97ล้านนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้ที่เพิ่มพลังเอาติ 30% จากคอกิโลกิโลแล้วเนี่ยจะได้เท่าไหร่อ่ะลุยกันเลยลูกเตะราชัน ป้าบเข้าไป99ล้านนะฮะเพิ่มมาหน่อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมของ แบบเดียวๆนะอันนี้โจมตีแบบธรรมดาไปก่อนไป แต่มันอาจจะอยู่ขึ้นอยู่กับตอนที่เราเตะติดคีหรือไม่คีด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ แล้วก็ตามด้วยจักรพรรดิเด็กอีกทีหนึ่งให้ติดบทขยี้เหมือนเดิมนะฮะ มาแล้วก็ตามด้วยกระโร่งเราเคลียร์ลูกน้องให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ ป้าบเข้าไป มาแล้วก็ตามด้วยกิโลกิโล เบิบเข้าไปโจมตีป้าบอ่ะมาทีนี้นะฮะรอบที่แล้วเราได้เท่าไหร่นะ50เท่าไหร่ล้านนะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้กันที่เพิ่มเอาติ ป้าย เปิดนะฮะ89ล้านนะครับผมแสดงว่ารอบแรกเราไม่ติดคีย์ด้วยปะน่าจะใช่นะน่าจะใช่ นะฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราข้ามกันเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคอกิโลกิโลเลเวล2ไอ้เลเวล4เลเวล4 อ่ะเดี๋ยวเรามาแถมให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพื่อความชัวร์ดีกว่านะว่ามัน เพิ่มได้เยอะแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งไป เอาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีสัญลักษณ์หรืออะไรเพิ่มขึ้นมาไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม เนี่ยนะฮะตรง สัญลักษณ์ตรงเหนือหัวเนี่ยตรงที่เป็นรูปดาบเห็นว่าเขียนว่าคูณ2นี่ป่ะนี่ป่ะรอบแรกผมไม่ทันดูเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีหนึ่งป่ะทีนี้ให้จักรพรรดิเด็กนะฮะเหมือนเดิมเลยลูปเดิมเลยนะครับผมทำให้ติด บทขยี้นะแล้วก็ ให้กาโร่เรานะโจมตีให้ติดกระดูกหักสีทองนะครับผม ไป แล้วก็เกโรเกโรโจมตีธรรมดา ไป มาทีนี้เรามาดูกันอีกทีนะฮะ ไป บลอสลูกเตะราชัน เวอร์ชันคอเกโรเลเวล4ป้าบเข้าไปที่108 ล้าน แสดงว่าไอ้รอบแรกของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ติดคีนะฮะดังโอเคนี่เห็นไหมนี่โอเคนะฮะ ผมพูดอะไรเนี่ย <laughs> ไปแล้วก็ตามด้วยยิงนะฮะให้กระดูกหักสีแดงแล้วก็ ยิงไปอีกทีหนึ่งธรรมดาแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบ2แล้วกันนะครับว่าเตะแบบโดยไม่มีเกลิวข้างหลังจะได้เท่าไหร่ มาดูกันอีกทีหนึ่งโอ้ยเบอร์นะวันนี้ผม นะอยู่บ้าน work from home มา รอบที่2นะฮะให้กาโร่เราเคลียร์ลูกน้องก่อน เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตามด้วย เกโรยิงธรรมดาไปปาบมา แล้วก็มาดูแบบเดี่ยวๆว่าเราทำได้เท่าไหร่ ลูกเตะราชันนะฮะป้าบเข้าไปติด critical นะอยู่ที่82ล้านนะครับผมก็ถือว่าเพิ่มเยอะอยู่นะ คอแสดงว่าคอเกโรเกโรเลเวล4เนี่ยนะครับผมเนี่ยเหมาะกับการมา PVE มาตีบอสมากเลยนะครับเพราะมันเพิ่ม damage ulti เราขึ้นสูงเยอะมาก โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราข้างกันไปเลย เอาละฮะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมเรามาทดสอบคอเกโรเกโรนะฮะใน ตะขาบกันสักหน่อยนะครับผมมาในโลกหายนะสักหน่อยนะว่าเราจะทำลายสถิติอันเก่าของเราหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนิดนึงสถิติอันเก่าของเราอยู่ที่1,066 ล้านนะครับผม แล้วเดี๋ยวครั้งนี้เราจะใช้คอเกโรเกโรอันดับ เวล4ของเราเนี่ยมาดูว่าเราจะทำพลังได้มากกว่าอันเก่าของเราหรือเปล่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย มาท้าสู้นะ คอเกโรเกโรเราจะเปลี่ยนเป็นเวล2นี่มานะฮะละไปจัดการลุยกันเลยเพราะส่วนมากเราจะใช้ทีมนี้อยู่แล้วเดี๋ยวนะมันอยู่ข้างหน้าสิมันอยู่ข้างหน้าสินะมันอยู่ข้างหน้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยละกัน ปาบเข้าไปนะฮะ นะ ลาคิงโจมตีธรรมดาให้ติดบทขยี้ กาโร่โจมตีธรรมดา ป้าบเข้าไปนะกิโลกิโลก็เหมือนเดิมธรรมดาเราจะให้แค่ นี่ให้แค่โบรอสนะฮะเอาติ ฟาบเข้าให้ ป้าบ ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่24 ล้านนะแล้วก็ให้นี่ซอมบี้แมนเราเอาติเหมือนกันนะฮะเราจะมีตัวเอาติอยู่แค่3ตัวเท่านั้นนะฮะที่เป็นตัวทำ damage เดียว นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือบีดคิงนะเราใช้ ulti เพื่อที่ให้ติดกระดูกหักเพื่อที่บีดคิงจะได้ทำ damage นะจะได้ไล่โจมตีกระดูกหักนะครับผมเราจะตั้งไว้แบบนี้นี่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีอีกรอบหนึ่ง มา ปาบเข้าไป นะกาโร่หัวธรรมดาไปเปิบกิโลกิโลชี้เป้าธรรมดาไปตอนนี้บิดคิงเราไล่โจมตีแล้วนะ ทีละ2 ล้านก็โอเคอยู่ มา แล้วก็ตามด้วยบอลลอสเตะไป ป้าบ22 ล้านนะก็อยู่ราว22 ล้านถึง24 ล้านนะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็กดข้ามกันไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะได้รวดเร็วแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ว่าเราจะทำได้เท่าไหร่ เอาละฮะมา turn ที่2นะครับรอบที่2แล้วนะครับเหมือนเดิมเราจะตั้งไว้แบบนี้นะฮะ โจมตีที่จะใช้ skill ulti จะมีอยู่แค่3ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะไป ลูกเตะราชัน20เท่าไหร่ล้านว่ามา21 ล้านครั้งนี้นะฮะต้องใส่จะไม่ติดคีไม่ติดคีนะแล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะซอมบี้แมนแล้วก็บีดคิงนะฮะโจมตี ปรับไปให้ติดกระดูกหักทีนี้เราจะได้ไล่โจมตีต่อ มาถึงรอบที่2ปึ๊บเหมือนเดิมนะฮะบอกขยี้ไป นะกาโลโจมตีให้ติดกระดูกหักสีทองนะเกโลชี้เป้า กาโลฟาดซ้ำนะมาแล้วก็ตาโบลอสของเรา เตะเข้าไป ตึบ ไปที่23 ล้านนะครับก็จะวนลูปเป็นแบบนี้ไปเรื่อยนะเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ว่าหลังจากจบ3รอบเราจะทำได้เท่าไหร่นะครับ ไปข้ามไปเลย375 ล้านเหรอ375 ล้าน มันจะถึงไหมเพื่อนๆอันเก่าของเรานี่เท่าไหร่นะ1,066 ล้านเหรอป่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันให้ครบ3รอบเลยงั้นเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะไปดูผลลัพธ์กันว่าจะออกมาเท่าไหร่ เป็นยังไงครับผมเอาละนี่ผมก็ทำการนะฮะจัดการตะขาบเรียบร้อยครบ3รอบไปแล้วนะทำให้เราได้สถิติใหม่นะครับผมตอนนี้นะฮะสถิติล่าสุดของเราทำได้ถึง 1,145 ล้านนะ จากอันเก่าของเราที่เคยทำเมื่อกี้ก็คือ 1,000 กับอีก66 ล้านนะอันนี้นะครับผมก็ทำให้ได้ผลลัพธ์ว่าคอกิโรกิโรอันนี้เจ๋งจริงเพื่อนๆเจ๋งจริงนะเพิ่ม damage อีก 30% ทำให้เราทำ damage ได้เยอะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะนะ2รอบนะทำเปอร์เซ็นต์ได้อีก2รอบนะ เอาละฮะ เราก็มาสรุปกันนะครับผมนะสำหรับ core เลเวล4ของเกโรเกโรนะครับผมนะที่ทำให้ค่าพลังโจมตีของทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น damage ultimate นะของทีมเพิ่มขึ้น 30% 2 รอบ นะคุ้มมากเลยนะครับผมสำหรับที่จะเอาไว้จัดการกับพวกPVE พวกบอสในกิลของเราหรือว่าพวกบอสอะไรต่างๆ ภายในเกมนะ เพราะว่าเราจะทำให้เราผ่านและทำ damage ได้มากขึ้น สรุปแล้วผมว่าเจ๋งนะเจ๋งนะอันนี้เจ๋งดีเจ๋งดีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อันต่อไปเป็นอะไร อันต่อไปเพิ่มบล็อก skill damage ต่อเนื่องอันนี้ไม่น่าจะทำนะ เพราะว่า พวกค่า status option ต่างๆของเกโลเกโลเนี่ยมันจะเป็นสาย damage ต่อเนื่องเนี่ยเห็นไหมเพิ่ม damage ต่อเนื่องซ้ำเป็นส่วนใหญ่ นะอัพไปเรื่อยก็จะเป็น damage ต่อเนื่องนะดังนั้นก็อาจจะอัพแค่ core level 4เนี่ย เอาไว้ก่อนนะครับผมนะแล้วก็ส่วน core ของ บาคุซันที่เราได้ไป test กันมา ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะอันนี้นะ core level 10 ของบาคุซันนะ มอบ damage ulti 20%ให้กับตัวละครฝ่ายตัวเองนะแต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยผมชอบเป็นว่ามันเพิ่มความเร็วของทั้งทีมตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย 20%นะซึ่งแบบทำให้เราเกือบการันตีได้เลยว่า ทีมเราจะได้ออกก่อนแน่นอน ยิ่งถ้าเราใส่พวกเซตอุปกรณ์ที่เป็น speed เข้าไปนี่ชัวร์ๆเลยว่าเราได้ออกก่อนแน่นอนนะ เอาละฮะวันนี้ที่เรามา test นะครับผม2 core นะมี core บาคุซันนะเลเวล10นะครับผมเพิ่มพลังโจมตี damage ulti 20%แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ทั้งทีมอีก 20%นะแล้วก็อีก1 core ที่เป็น core ที่เจ๋งดีนะผมว่าเจ๋งดีและน่าสนใจนั่นก็คือ core เกโรเกโรนะเลเวล4นะเพิ่มพลัง <coughs> โจมตี damage ulti ของเรา 30% 2 รอบเลยนะ2รอบเลยเนี่ยเหมาะสำหรับการตีบอสมากๆเลยนะครับผมถ้าใคร ที่คิดว่าอยากจะอัพผมแนะนำว่าโอเคนะถ้าเราแล้วเราก็อัพไว้แค่เลเวล4ก็น่าจะพอนะตามที่ผมคิดไว้นะครับผม ดังนั้นคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน พรุ่งนี้เนี่ยวันที่27เนี่ยไอเทมเฉพาะของโบรอสจะเข้ามาอีกทีนั่นก็คือเกาะของโบรอสนะมันจะมี3อย่างนะฮะคือไอเทมเฉพาะก็จะมีเกาะของโบรอสนะกระเป๋าของจักรพรรดิเด็กนะแล้วก็หนวดของเกริวเกริวซึ่งเรายังไม่มีนะฮะอันนี้ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าผมน่าจะทำการ เล่นกิจกรรมอันนั้นนะแล้วก็เอาเกาะโบรอสไอเทมของเราให้มาทำถึง4ดาวนะแต่ว่าผมไม่น่าจะสามารถทำถึง5ดาวได้เพราะว่า5ดาวมันจะใช้2อันดังนั้นผมจะทำการสุ่มตู้เนี่ย เกาะโบลอสอันหนึ่งนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของเกริล นะเอามาสะสมยังไม่มีเลย อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่า เกาะโบลอสเราไม่สามารถทำถึงเลเวล5ได้แน่นอน ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูซิเลเวล5มันจะใช้ไอ้พวก 2 อันใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ2อันดังนั้นไม่พอแน่นอนนะครับผม แต่ว่า คงจะไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อนดู เพราะว่ามันเอาจริงนะกิจกรรมตู้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ ผม <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันล้างตู้เพื่อนมันเปลืองอ่ะ อันนี้มันไม่หนุกเลยมันแบบผม ทำการ จับไอ้ตุ๊กตาทีไรเนี่ย ล้างตู้ตลอดจนกว่า ไม่งั้นไม่ได้ไอ้ของรางวัลอันใหญ่สุดของมันนะฮะ ดังนั้น เราก็ข้ามมันไปเราอาจจะไม่ ทำคลิปวิดีโอแล้วกันนะ แต่ว่าสุ่มแน่นอนสุ่มแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่าว่าหลังจากไอเทมเฉพาะของโบลอสของเรานะฮะเป็นเลเวล4แล้วเนี่ย จะเพิ่มพลัง damage ได้แค่ไหน ไว้ดูกันในคลิปที่เราจะสุ่ม G-Not SSR กันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมวันนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมนะเพื่อนๆออกไปไหนนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โควิดตอนนี้โอ้ยน่ากลัวเหลือเกินนะ อันตรายมากนะครับ ต้องระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะครับผมนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรอเลย รอคลิป สุ่ม G-Not กันวันเสาร์นี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ข้าไม่ชอบทราย บ๊ายบายจ้ะ